รีวิวรถ Camper Van ให้ดูนะครับ อันนี้ดูโดยรอบก่อนนะ ก็คือ Ventury ตัวนี้เนี่ยเป็นโฉมปี สองพันหก ก็ทำสีนิดหน่อยนะ ขัดสีแล้วก็ติดแหลกหลังคา วันนี้ก็ปีนขึ้นไปได้นะ เดี๋ยวปีนให้ดู ปีนขึ้นไป บนนี้ก็นอนได้ ขึ้นไปนั่งเล่นได้เลย สองสามคนนะครับ แล้วก็นอนได้สบาย ตรงนี้ก็จะมีออนนิ่งกางออกมาได้ เดี๋ยวลงลงก่อนนะครับ อันนี้ให้ดูโดยรอบ Ventury ข้อดีก็คือจะเปิดประตูได้สองฝั่ง ได้สองฝั่ง ทางนี้ก็เปิดได้ เพราะฉะนั้น อากาศจะเย็นโปร่งสบาย อ่านั่งนิ่มมาก เบาะนี่ก็หมุนกลับได้นะ หมุนเข้าไปหันหน้าเข้าหากันได้ แล้วเบาะอันนี้ผมเปลี่ยนมา โอ้โห น่านิ่มมากเลย แล้วสามารถที่จะพับลงมาเอนนอนได้ ส่วนด้านหลังเนี่ยจะเป็นไม้ ซึ่งผมเอามาทำให้มันสามารถทำเป็นที่นอนได้ เดี๋ยวไปดู แต่ณปัจจุบันก็เวลาใช้งานทำงานก็จะมีอุปกรณ์การทำงานด้วยนะ อันนี้ทำเป็นไม้ เป็นเตียงครับ แข็งแรง มีลำโพง มีกระติก แล้วก็มีระบบไฟ อันนี้เป็นเกี่ยวกับเรื่องของการทำงาน แต่ว่าเบาะชิ้นนี้ ถ้าเอนนอนลงไปปุ๊บ พับลงไป มันจะเป็นระดับเดียวกับตรงนี้เลย เพราะฉะนั้นจะนอนสองคนได้ หัวกับขาเนี่ย รุ่นเนี้ยคือมันได้ถึงร้อยเกือบร้อยแปดสิบเซน เพราะฉะนั้นเนี่ยนอนแนวขวางได้สบายเลยนะครับ อันนี้ก็รีวิวมาให้ดู มีเพิ่มเติมเรื่องของด้านหน้า ทัศนวิสัยเขาดีมาก ตรงนี้ผมก็มีการไปเปลี่ยนไฟนิดนึง เพื่อให้สว่างมากๆเวลาเราขับกลางคืน แต่ว่าจะไม่แยงตาใคร เพราะว่าเราใส่เป็นซีนอนแต่มีโปรเจคเตอร์ด้วยนะครับ